อือหือ
ค้างไว้
ต้อง
อันนี้ กดค้างไว้เพื่อที่จะย้ำว่าขนาดไหน
ใช่ค่ะ ใช่ กดแรงๆค่ะ พอค่ะถ้าส่วนแรก
อ๋อ
เดี๋ยวมัน
ส่วนใหญ่เขาจะเอาก็จะเสีย
ค่ะ
เราก็เอาตัวนี้ช่วยเลยค่ะเนี่ย ตัวนี้มันจะช่วยคลายรอบหมุนไปดึงไปมันก็จะหลุดออกมาเลย ตัวนี้ก็มีที่ตัดด้ายให้นะคะ
ตัดข้างๆมา แล้วอันนี้ได้เวลาจะใช้ก็ผลักไปข้างหน้า
ใช่ต้องกลับไปที่เดิมคือ
หรือว่าต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่
ต้องคล้องใหม่
ต้องคล้องใหม่
อันนี้คือใช้ต่อได้เลย
ใช่อันนี้คือเตรียมเย็บถ้าทุกครั้งที่เราจะเย็บเราด้ายมันต้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดด้ายมันอยู่บนมันจะเป็นกระจุก
เพราะว่าอันนี้เราเอามาตัดแล้วไงคะก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้อง
ติด ต้องเหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนกันทุกครั้ง
หมุน ไม่คือตอนนี้มันก็คือต่อได้เลย เย็บต่อได้เลย
ไปเย็บเส้นตรง
ใช่ไหมคะ
หนูก็ลองดู ก็เย็บเลย
อืม